เป็นคนที่กลัวและกังวลมากๆนะคะ เพราะกลัวเข็มกลัวเจ็บแต่ก็อยากสวย สวัสดีค่ะ หนูนานะคะ วันนี้หนูนาอยู่ที่คอสมิกกับพี่หมอหนุ่มนะคะจะให้พี่หมอหนุ่มแก้ปัญหาหน้าให้นั่นก็คือแฟตเหนียงเก็บเหนียงนั่นเองนะคะ ที่หนูนาเลือกที่คอสมิกเพราะว่าประสบการณ์พี่หมอหนุ่มเยอะนะคะ ให้คำปรึกษาดีมากเลยค่ะ ยามีมาตรฐานแล้วก็ช่วยติดตามผลมือเบาและละเอียดมากเลยค่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้นะครับมันจะดีไซน์ให้น้องหนูนาเนี่ยนะครับฉีด Meso Fat เพื่อที่สลายไขมันเฉพาะจุดนะครับจะสลายบริเวณของเหนียงนะครับเราจะค่อยๆปล่อยยานะครับแล้วก็ให้ยาเนี่ยนะครับออกฤทธิ์ในการทำให้ผนังของเซลล์ไขมันเนี่ยมันแตกตัวออกพอแตกออกปุ๊บร่างกายก็จะมาเก็บกินนะครับส่วนที่เป็นไขมันส่วนเกินก็จะค่อยๆมีขนาดเล็กลงนะครับแล้วก็จะค่อยๆกระชับเข้าไปในเวลาประมาณ1สัปดาห์
หลังทำเสร็จนะคะ หนูนาสามารถใช้หน้าต่อได้เลย แล้วก็พี่หมอหนุ่มมือเบามากเลยค่ะ ไม่เจ็บเลยค่ะ ใครที่อยากสวยเหมือนหนูนา ก็สามารถมาที่คอสมิกกับพี่หมอหนุ่มได้นะคะ บ๊ายบาย